ผมจะเล่าเรื่องที่ผมเจอมากับตัว เรื่องผีช่องแอร์ที่โรงแรมดังย่านลาดพร้าว ผมเป็นช่างแอร์ทำงานกะดึก คืนนั้นมีห้องหนึ่งแอร์เสีย ผมก็ขึ้นไปซ่อมตามปกติ พอเข้าไปในห้อง อากาศมันเย็นผิดปกติ ทั้งที่แอร์มันเสียนะ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เริ่มเช็คระบบไปเรื่อยๆ จนไปถึงช่องแอร์ ปรากฏว่ามีเสียงเหมือนคนกระซิบออกมาเบาๆ ช่วยด้วย หนาว ผมก็ขนลุกซู่เลย คิดในใจสงสัยหูแว่ว แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ หนาว เจ็บ ช่วยด้วย ผมตัดสินใจส่องเข้าไปในช่องแอร์ เห็นเป็นเงาตะคุ่มๆ เหมือนคนนั่งขดตัวอยู่ข้างใน ผมรีบถอยออกมา ตั้งสติ แล้วโทรหาหัวหน้า หัวหน้าบอกให้ใจเย็น อาจจะเป็นแค่ภาพหลอน ผมเลยฮึดสู้ กลับเข้าไปในห้องอีกครั้ง คราวนี้ผมคว้าไฟฉาย ส่องเข้าไปในช่องแอร์เต็มๆ สิ่งที่เห็นทำเอาผมแทบช็อก เป็นผู้หญิงผมยาว หน้าซีด นั่งกอดเข่าอยู่ในนั้นจริงๆ เธอเงยหน้าขึ้นมามองผม ตาแดงก่ำ แล้วพูดเสียงแหบพร่า ออกไป ที่นี่ที่ของฉัน ผมไม่คิดชีวิต วิ่งออกจากห้องแทบไม่ทัน หัวหน้าเห็นท่าไม่ดี เลยให้ย้ายห้องให้ผมซ่อม ผมไม่กล้ากลับไปที่โรงแรมนั้นอีกเลย จนถึงวันนี้ ผมยังไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร หรือว่าทำไมถึงไปอยู่ในช่องแอร์ได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางทีสิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดก็เป็นได้ โดยเฉพาะในช่องแอร์ ถ้าคุณยังไม่หายขนลุก อย่าลืมกดติดตามขนลุก Thailand แล้วพบกันใหม่ในความมืดตอนหน้า